สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ดอกดินพาเพื่อนๆมาเมืองจันทร์อินทผลัมตัวผู้นะครับ หลังจากที่แสดงเพศ รู้แล้วว่าเป็นต้นตัวผู้และตัวเมีย นะครับ ต้นนี้เป็นเพาะเมล็ดนะครับ ได้จะอยากให้เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าเป็น เมล็ดของพันธุ์ อำเอตอาหาร แต่ก็เป็นตัวผู้นะครับ ซึ่งผมตัดเกสรไปแล้วคลิปก่อนหน้านั้น เขามี จันออกมาเป็นจันเดียว ก็ได้ เกสร นะครับของ ต้นเพาะเมล็ดต้นนี้ไปผสมกับ พันธุ์คอนิซี ซึ่งดอกดินผสม ก็ สองครั้งนะครับ ตอนเช้าสองครั้ง เฮ็ดให้ผล ของอินทผลัมนะครับ ในการผสมเกสรติดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนี้ยางมากก็เห็นดอกของอินทผลัมตัวผู้ นะครับ ขึ้นมาใหม่ นะครับ จันอินทผลัมขึ้นมาใหม่ ก็จันก็จะบ่ใหญ่บันไดนะครับ เพราะว่าต้น พันธุ์เขาต้นน้อยอยู่ แต่ก็ดีใจนะครับที่เขามีต้นตัวผู้ในสวนของเขาเองเขาอ่าบ่ต้อง ได้ไปซื้อเกสรตัวผู้ส่วนอื่นนะครับ มาผสมเกสรก็จะเก็บสะสมไว้ ครับใส่ ในการผสมอินทผลัมสองต้น ต้นตัวเมียพันธุ์ โคนิซีแล้วก็พันธุ์บาฮีสีเหลือง ในสวนของดอกดินเองนะครับ ปลูกไว้เพื่อกินเองนี่แหละครับ ในเมื่อเขาชื่นชอบ รสชาติของ ผลไม้ชนิดนี้ ซึ่งฤดูกาลแต่ละฤดูกาลปีละครั้งเท่านั้นนะครับบ่ได้ออกจันทร์ บ่อยปานใดนะครับ ปีนี้ ได้ต้นตัวผู้อายุปีกว่าๆนะครับต้นเล็กๆแต่ว่าให้จันออกมาแล้วนะครับ จันทร์ก็จะได้เก็บเกสรตัวผู้ ออกมาสี่ นะครับ สี่ห้าจันนะครับ อยู่ด้านพุ่นอีกสองอยู่ด้านนี้สาม พอใจนะครับพี่น้องเขามีต้นอินทผลัมทั้งตัวผู้ตัวแม่ถึงจะเป็นพันธุ์เพาะเมล็ดบ่แม่น สายพันธุ์ที่ดี นะครับหลายสวนก็ เพิ่นมีทุน นะครับที่จะ ซื้อ พันธุ์ตัวผู้นะครับ จาวิท ซึ่ง มีราคาสูงพอสมควรนะครับสำหรับ อินทผลัมต้นตัวผู้ จาวิตตัวผู้ นะครับเป็นเนื้อเยื่อ ดอกดินกระไส้ นะครับเพาะเมล็ด นะครับในเมื่อบ่เป็นตัวเมียก็เป็นตัวผู้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นผลดีสำหรับสวนเฮา ออกดอกพร้อมกับตัวเมียนะครับ ต้นตัวเมียสองต้นบายฮีก็ออก นะครับในฤดูกาลปีแรก ต้นตัวผู้ก็ออกฤดูกาลปีแรก ก็ สมดุลกันพอดีนะครับที่ได้เก็บเกสร ผสม เมื่อจันอินทผลัมตัวเมียแตก ตัวผู้ ก็น่าจะแตกพร้อมๆกันนะครับเมื่อ จันเขาแตกเขาปลิ นะครับ เขาก็จะได้ นะครับตรงนี้เขาจะแตก นะครับ ตรงปลายๆนี้เขาจะแตกลงไปก่อนนะครับเมื่อแตกเขาก็ ล่อให้เขาบานแล้วก็มาเก็บเกสร ไปผสมต้นตัวเมียต่อไป ต้นมะใหญ่นะครับ แต่ก็ดีใจนะครับพี่น้องสำหรับ เกษตรกรที่ปลูกอินทผลัม เนี่ยนะครับ ถึงดอกจะบ่ใหญ่ แต่ก็พอใจนะครับออกมา หาจัน ก็ถือว่า ปีนี้ เฮาก็รู้ เพศของต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน พอกันไม่คลิปหน้านะครับ ตอนผสมอินทผลัม ต้นตัวเมียครับ